สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับในสองวันที่ผ่านมานะครับพลได้ปรุงเมนูอาหารตัวเบาครับเป็นอาหารทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพโดยอาหารที่พลปรุงนะครับไม่มีส่วนประกอบหรือส่วนผสมที่มาจากสัตว์เลยนะครับแต่เลือกใช้แต่วัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับและสำหรับใครที่พลาดไปนะครับไม่เป็นไรครับสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับและพลเองนะฮะอยากจะแนะนำแฟนๆรายการให้ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราแล้วสมัครสมาชิกดูสิครับแฟนๆนะครับจะได้รับข่าวสารแจ้งข่าวรายสัปดาห์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของรายการเราว่ามีอะไรบ้างนะครับและสำหรับเมนูอาหารตัวเบาในวันนี้ที่พลทำนะครับก็จะประกอบไปด้วยของว่างและของหวานจะเป็นอะไรสักครู่กลับมาพบกับพลในห้องครัวครับ ถ้าเผื่อใครชอบทานอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเขาก็จะมีพวก pita bread นะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องจิ้มที่เรียกว่าฮัมมัสอะไรพวกนี้นะครับทำจากพวก chickpea บ้างถั่วลูกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าบางครั้งก็จะทำจากอะโวคาโดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายๆอย่างวันนี้นะครับเราจะทำเมนูอาหารตัวเบาเป็นอาหารว่างนะครับเป็นชิปกรอบเหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นชิปกรอบที่มีส่วนผสมไม่เยอะแล้วเราก็จะทำเครื่องจิ้มออกมาอีกสองเครื่องจิ้มให้ทานคู่กันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของตัวชิปก่อนแล้วกันนะครับซึ่งชิปตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแป้งกรอบที่มีส่วนผสมของงาด้วยนะครับก่อนอื่นพลใช้แป้งนะครับแป้งสาลีนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเราใช้น้ำประมาณสามช้อนโต๊ะครับอันนี้เกลือพลก็บดให้เป็นเม็ดเล็กๆนะฮะลงไปปรุงรส แล้วก็มีน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยก็ใช้น้ำมันรำข้าวพลใช้อยู่ที่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งครับไม่เยอะมาก ผสมของทุกอย่างนะครับให้เข้ากันเราใช้มือนี่แหละครับ แล้วก็มานวดบนไม้ก็ได้จะได้ง่ายนะฮะตอนนี้นะครับถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยนะฮะเนื้อแป้งก็เข้ากันดีแล้วประมาณหนึ่งนะครับเราจะพักไว้นะครับให้กลูเตนในตัวแป้งทำงานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวที่จะเป็นเครื่องจิ้มกันเลยดีกว่าครับตัวดิปตัวแรกที่ผมจะทำนะครับเราจะทำครีมเต้าหู้นะครับในวันนี้เราใช้เต้าหู้โมเมนต์นะครับเราพยายามซับน้ำจากเต้าหู้ออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นเราก็หั่นไว้เป็นท่อนเล็กๆนะครับซอยกระเทียมครับแล้วก็นำไปผัดกับน้ำมันรำข้าวครับให้กระเทียมของเรานุ่มขึ้นแต่ไม่ต้องเปลี่ยนสีนะครับนำออกจากความร้อนพักเขาไว้ครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับอีกอันหนึ่งที่ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นอายความหอมนะครับนั่นก็คืองาขาวนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่งาบดจะสังเกตนะครับว่าเครื่องที่พลใช้บดสับเนี่ยเขามีสองใบพัดขึ้นมาถึงด้านบนทำให้การบดสับเป็นไปได้อย่างดีนะครับเราก็นำเต้าหู้น้ำมันกระเทียมที่เราพักไว้ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับใส่น้ำส้มสายชูแอปเปิลตัดรสด้วยเกลือครับผมส่วนมากเวลาที่เราทำอาหารอะไรนะครับพลจะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพริกไทยนะครับเขามีคุณค่าทางโภชนาการนะครับและยังช่วยในเรื่องของระบายเลยด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะเราจะสังเกตพริกไทยรุ่นที่พลใช้เนี่ยเราสามารถบดเล็กบดใหญ่ได้นะครับนี่ถ้าเกิดเราต้องการเม็ดใหญ่ๆก็ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้พลขอเม็ดเล็กๆนะฮะแล้วก็พาสเล่นะครับพาสเล่สับก็ใส่ตามความชอบนะครับหลังจากนั้นก็ให้เครื่องบดสับทำหน้าที่ ปั่นให้ละเอียดครับ เนียนจนเป็นครีมเลยครับเดี๋ยวพลเอามาพักไว้ก่อนนะครับพลก็ต้องล้างเครื่องบดสับของพลให้สะอาดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอีกรสชาติหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ที่พลใช้ในการล้างเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเหมือนฟองน้ำที่พลใช้ในวันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขามีสองด้านด้านที่ว่าเป็นใยขัดกับด้านที่เป็นฟองน้ำนะครับใยขัดตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาไม่ทำลายพื้นผิวนะครับถ้าเผื่อใช้ใยที่คมๆนะครับอาจจะทำให้เครื่องของเราดูเก่าได้ในเร็ววันใช่ไหมฮะเพราะว่ามันจะไปขูดตัวเจ้าพลาสติกตัวนี้นะครับและสิ่งที่ดีอันหนึ่งก็คือว่าเขาค่อนข้างจะยาวเวลาจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยครับจะซอกซ้อนได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับ dip อีกตัวหนึ่งนะครับนี่พลก็จะใช้น้ำร้อนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็นอะโวคาโดกับถั่วลันเตานะครับถั่วลันเตาแช่แข็งมานะฮะพลละลายกับน้ำร้อนก่อนนะครับแค่สักหนึ่งนาทีนะครับ อะโวคาโดเราอย่าไปเลือกที่ยังไม่สุกนะครับจะไม่อร่อยเลยต้องเลือกที่สุกกำลังดีแล้วก็ใส่มะนาวนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน กระเทียมนะครับกระเทียมพลใส่ประมาณครึ่งกลีบอันนี้จะต่างกับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวครั้งนี้เราใส่เป็นกระเทียมสดเลยแล้วกันใส่เกลือครับผม อ่าแล้วเราก็มาดูถั่วลันเตาของเรานะครับกรองน้ำขึ้นมานะฮะก็ใส่ลงไปครับ อ่าแล้วครับเราได้ทั้งสองตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมเต้าหู้หรือว่าเป็นครีมอะโวคาโดถั่วลันเตานะครับเดี๋ยวแป้งของเราก็พักเรียบร้อยแล้วเรามาทำตัวแป้งเลยดีกว่าครับแป้งของเราพักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วพลเปิดเตาอบที่สองร้อยองศานะครับในขณะเดียวกันเรานำแป้งที่เราพักถึงครึ่งชั่วโมงแล้วมาคลึงบางๆครับพยายามคลึงให้ได้บางที่สุดนะครับหลังจากนั้นพลก็เอางาทั้งสองชนิดมาผสมกันแล้วก็โรยลงไปบนตัวแป้งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้รสชาติเค็มเพิ่มขึ้นนะครับบดเกลือให้เป็นเม็ดใหญ่ๆแล้วก็ใช้ที่คลึงกดทั้งตัวงาและตัวเกลือให้ติดกับผิวแป้งอย่างดีครับตัดให้เป็นรูปทรงสวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับพลก็นำเข้าเตาอบที่สองร้อยองศานะครับเป็นเวลาสิบนาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับ สีสวยนะฮะเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นลงนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาจัดจานสวยๆกันครับ เรียบร้อยแล้วครับเครื่องจิ้มเพื่อสุขภาพกับชิปงานะครับที่พลเอามาฝากสำหรับคนรักสุขภาพครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามีเมนูสั้นๆน่าสนใจมาฝากสำหรับคนรักสุขภาพเช่นเดียวกันครับ ดอกกระหล่ำนะครับเป็นผักตระกูลเดียวกับกระหล่ำปลีแล้วก็บรอกโคลีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพลจะเอาดอกกระหล่ำเนี่ยครับกับอัลมอนด์มาอบครับเราใช้ดอกกระหล่ำนะครับทั้งหมดสามร้อยกรัมครับนอกจากนั้นก็จะมีน้ำมันรำข้าวเนี่ยแหละครับสามช้อนโต๊ะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันครับ เทลงในภาชนะอบ เปิดเตาอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็นำเข้าอบนะครับ เป็นเวลาห้านาทีก่อนนะครับพอครบห้านาทีนะครับก็นำดอกกระหล่ำของเราออกมาก่อนนะครับหนึ่งครั้งครับแล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะครับ แล้วก็นำกลับเข้าอบนะครับ อีกห้านาทีครับ คุณคุณทราบไหมครับว่าในดอกกระหล่ำเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยกรัมเขามีวิตามินซีมากถึงเก้าสิบหกมิลลิกรัมทีเดียวนะครับการที่เราทานดอกกระหล่ำนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยจากมะเร็งในเต้านมแล้วก็มะเร็งในลำไส้ใหญ่ด้วยครับครบห้านาทีแล้วครับ ดอกกระหล่ำและอัลมอนด์อบนะครับมื้ออาหารง่ายๆสำหรับคนรักสุขภาพครับ มาทำของหวานสำหรับคนรักสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับผมจะทำลูกแพรเชื่อมสุขภาพนะครับปกติแล้วเวลาที่เราเชื่อมแพรหรือว่าเราโพชแพรเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ไวน์ใช่ไหมครับไวน์ขาวหรือไวน์แดงแต่วันนี้เพื่อสุขภาพและสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่อยากใช้ของที่มีแอลกอฮอล์นะครับเราจะใช้เป็นน้ำองุ่นครับวันนี้นะฮะเราใช้ลูกแพรลักษณะนี้นะครับเราก็จะปอกเปลือกเขาก่อนนะครับเราก็หั่นครึ่งนะครับแล้วก็ควักไส้ตรงกลางออกนะครับส่วนที่เป็นเมล็ดนะฮะหลังจากนั้นนะครับพลก็จะใส่ลงไปในหม้อนะครับหม้อที่พลใช้ในการเชื่อมลูกแพรนะครับพลจะใช้หม้อสแตนเลสซึ่งหม้อสแตนเลสใบนี้เนี่ยนะครับมีโครงสร้างหนาถึงห้าชั้นด้วยกันนะครับกระจายความร้อนได้ดีมากที่สำคัญเนี่ยนะครับด้ามจับของเขาเนี่ยเป็นยางที่ทนความร้อนได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเวลาที่ ไฟเขาร้อนขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยนะครับเวลาเราจับก็จะไม่ร้อนมือด้วยนะครับก็จะใส่น้ำองุ่นลงไปเลยครับซึ่งถ้าเผื่อความหวานที่มีอยู่ตามธรรมชาติของน้ำองุ่นเรารู้สึกว่าอาจจะหวานน้อยเกินไปเราอยากจะเพิ่มความหวานอีกนะครับผมก็จะใช้ลูกพรุนนะครับอันนี้เป็นลูกพรุนแห้งก็จะใช้ความหวานจากลูกพรุนนะครับเราใส่ลูกพรุนลงไปต้มด้วยแล้วก็ใส่ความหอมนะครับของอบเชยลงไปหนึ่งก้านนะครับ ผมใส่ผิวมะนาวลงไปด้วยเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มะนาวนะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณครึ่งลูกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปตั้งไฟครับการที่เราจะให้ของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับทั่วถึงสิ่งที่เราเอาลงไปปรุงนะครับเราสามารถใช้วิธีง่ายๆครับก็คือ drop lid สามารถใส่ลงไปนาบกับเขาได้เลยนะครับซึ่งเขาจะทำให้ ของเหลวที่อยู่ด้านล่างเวลาลดตัวลงนะครับก็จะพุ่งขึ้นด้านบนแล้วก็ทำให้ลูกแพรเนี่ยโดนน้ำองุ่นทั่วถึงกันนะครับแต่ในกรณีที่คุณผู้ชมนะครับไม่มีเจ้าตัว drop lid ตัวนี้นะครับเราสามารถทำเองได้ครับโดยการใช้นี่ครับกระดาษไขนะฮะเราก็มาพับครับเราพับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกทีแล้วก็ค่อยๆพับไปเรื่อยๆหลังจากที่เราพับมาได้เป็นแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ลองเทียบกับหม้อเราดูนะครับเราก็ตัด คลี่ออกมานะครับอันนี้นะฮะเราก็สามารถเอาแปะลงไปที่ผิวหน้าได้เช่นกันนะครับพอน้ำองุ่นเริ่มเดือดนะครับพลก็จะลดไฟลงประมาณไฟกลางนะครับแล้วก็จะตุ๋นเขาเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับเรียบร้อยแล้วครับลองดูนะฮะเห็นไหมครับการที่มีกระดาษเนี่ยครับความร้อนเขาก็จะพุ่งขึ้นด้านบนได้นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำของเราเนี่ยค่อนข้างจะระเหยจนเหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาพักครับถ้าเรามีเวลานะครับโพชแพรเสร็จแล้วค้างไว้สักคืนหนึ่งนะครับเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าผิวข้างในของเขาเนี่ยนะครับสีจะสวยกว่ารับประทานเลยทันทีนะครับตรงนี้ครับพลมีทำเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองตักออกมาเสิร์ฟก็ได้นะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวพลจะลองหั่นให้ดูนะครับเวลาที่เราเสิร์ฟเราอาจจะหั่นเป็นเป็นแฟนก็ได้นะครับเป็นเหมือนเป็นพัดนะครับ แล้วก็เสิร์ฟกับลูกพรุนนะฮะเราไม่ต้องไปทิ้งเขานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลูกแพรเชื่อมสุขภาพของหวานที่พลนำมาฝากให้เป็นเมนูอาหารตัวเบานะครับสำหรับสูตรนะครับและวิดีโอรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับผม